มาขันธานุภาเวนะ
นะคะสวัสดีค่ะเอฟ
กตายานุภาเวนะสินนาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาม
ซีแฟนคลับคุณลุงคุณป้า ท่านนายอำเภอ ท่านนายก ท่านปลัด
เตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนเนเมตตา มังคลาวินาสันตุอายุวันทะโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยัสสวัฏโกภาลา วันนาวัฏโกโสคาวันทะโกหนตุสัมวาทาทุกขาโลคาพยาเวราโสกาสันตุ ภาวะอเนกาอันตรายาเปเวนัสันตุจาเตสัสสะสยสิทธิทานังขยังโสขังภารังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจายสวัส วาสาจะอายุจะสิวาสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคารัง สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสัทธาโสถีภวันตุเตภวะตุสัพ คารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสถีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สังฆานุภาเวนัสัทธาโสถีภวันตุเต
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับในส่วนของพิธียกโจฟ้านะครับในวันนี้นะครับคงเสร็จพิธี และเป็นช่วงสุดท้ายนะครับวันนี้ขอกราบเรียนเชิญทางท่านนายกคุณสินฐานะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีนะครับได้กล่าว ขอบคุณทางท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
อ่า
ครับขอกราบนมัสการท่าน พระอธิการมนุปมนาภโรประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพเรียนท่านนายอำเภอนาเมินท่านทศพลจักบุญมา ท่านธนวัฒน์อุแดงสมาชิกสภาจังหวัดเขตอำเภอนาเมินท่านชัยพลวิภา หรือลุงพลนะครับสมพรลาโพก็คือป้าแตนนะครับเนาะตลอดจนถึงสายบุญนะครับ เอฟ ซี ของทางลุงพลป้าแตนนะครับท่านผู้นำท้องที่ผู้บริหารท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายคุณสินฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดน้ำอูนนะครับมีทั้งพี่น้องบ้านน้ำอูนบ้านน้ำแขวงนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีและต้อนรับนะครับทุกท่านและก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับในการ ยกจ่อฟ้านะครับในวันนี้ตลอดจนถึงการทำบุญทอดกฐินสามัคคีของคณะของ